ถ้าใครหาเอี่ยวมาบอกหาเอี่ยว เอาซองใหญ่ๆ
ใหญ่ๆค่ะ
ซองใหญ่
ใหญ่
เนื้อในใหญ่
เล็กเนี่ยเล็กเนี่ย
ซองใหญ่นะ
สนุกสนุกยังไม่ให้ไป แสดงก่อนก็ให้เจ้าบ่าวแสดงก่อนนะคะเจ้าบ่าวตะโกนหน่อยค่ะรักแม่ยายจังเลย
รักแม่ยายจังเลย
ไม่ให้ไป รักเจ้าบ่าวไหม อะไรนะ
รักเมย์
อีกทีพี่ไม่ได้ยิน
รักเมย์
ป้าค่ะป้าต้องสองค่ะ
ในบ้านแล้วเหรอ
แค่นี้เองแค่นี้เองจ้า
ผ่านไปเอาไม่ได้แล้วนะในบ้านก็ไม่แจกแล้ว
ไม่ได้ไม่ให้แล้วค่ะ
เอา
หนักหน่อยหนักหน่อย ไม่หนักจะบ่าวไม่เข้าไปเข้า
ที่ไหน
หนักเลย
บ้าน
ในบ้าน
เดี๋ยวเลยเลิกมาเดี๋ยวเลยเลิก คนละซอง
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวให้ช่วยรับไปตั้งที ช่วยรับไปตั้งที
ไม่ต้องรับเลยไม่ต้องขอ
ไม่ รับตรงนี้ รับนี้ก่อน รับตรงนี้แล้วข้างนอกข้างนอกเดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ รับตรงไหนคะ รับเลยค่ะ
มาคนที่เดี๋ยวคนที่เขายก
ฝั่งเจ้าสาวต้องมารับขันหมากเข้าไปวาง
อ่า
ไม่เป็นไรครับไปเลย
เหยียบเลย
อ่ะยายยูช่วยป้า ไป อ่า เอาไว้หลังตู้เย็นเลย ได้ตัว
เนี่ย
หมดได้ยังลูก
เอาไป
ผ้านี่ต้องคืนพ่อป่ะ
ไม่เป็นน้ำสาว
อันนี้มัน
น้ำ
เนี่ยเอาเส้นเหลือง
เอาน้ำต้องถอยออกไปก่อนหรือเปล่า
เออลงก่อนดีกว่ารถน้ำอยู่มากว่าจะรับไหว้กว่าจะอะไรเสร็จ รถน้ำมาจบนะ เดี๋ยวมีคนมานั่งไม่พอเอาลงไปเลย นะ เนี่ยที่รถน้ำมาจากมันยังไม่ได้ใช้
แต่ขยับไปติดอะไรลูก
นี่เอากองไฟป่ามาอย่างนี้
เดี๋ยวเรารับไหว้อยู่
ใครไปช่วยยกรถน้ำหน่อย เดี๋ยวอันนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้นะ
รถน้ำ
ตั้งคู่นะ
ครับ
อันนี้ระวังอุ้ยสังระวังแตกไม่ได้เลยนะ
เล็ก
เดี๋ยวลูกอันนี้แกไม่ยอม
น้องอ่ะน้องปัด
แม่แยกไว้ต่างหาก นี่ไม่ได้ อันนี้แกไม่ยอม
ไหมคะ ต้องใช้ต้อง
ขยับมานี้ได้ขยับมานี้ได้เพราะสิ่งไหนไม่ได้
ไปดี
ต้องเก็บตรงกลาง
พอได้เลยหนูไปเอาพอร์ตตามป้าที่เก็บมา
ไปขอเก็บผ้า
ขอเก็บผ้า
หมดไหมหมดหรือยัง
หมดแล้วครับผม หมดแล้วครับ
ไหนเก็บขันหมาก
นั่นน่ะข้างบน
ข้างบนนั่งไม่อยู่
หยิบให้แน่
ของใหญ่ของใหญ่น้ำเหรอคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะไปไหน
แม่เปิดเลย
นั้นเอานั้นเข้าไม่ได้
คุณไม่เก็บเลย
เอาขันอยู่บนห้องเลยบน
กี่ใบครับ
ห้องพระน่ะป้าคะขันใช้กี่ใบคะ
ไม่ขันที่น้ำนี้ให้ว่ะ